บูป่าไปไสน้อ ช่างคิดนั่น รถไถน้อย ม้างป่าแล้วพี่น้อง ป่าบ่ค่อยได้เอารถไถมาลุย เพราะว่าเฮาบ่มีรถไถใหญ่ คันสิจ้างแหน่กะ 4-5 พันพี่น้อง ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เอารถไถน้อยดัดแปลงนี่ล่ะ ค่อยๆ เฮ็ดไป โอ้ <laughs> ป่ารกๆ ค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้าน บ่ค่อยได้มาดูแลรักษา บาดนี้พอได้มาเฮ็ดอู่รถไถน้อยแล้วก็สิดีขึ้นตั๊วบาดนี้ บ่รกบ่ร้างละ นี่ก็เป็นการทดสอบรถไถน้อยลุยป่า อิหยังอีกล่ะบาดนี้ พอได้ขับแล้วก็ขับดีนะพี่น้อง มันมือซะแล้ว ช่างคิดบาดนี้ มันมือ ไปทั่วทีปแล้ว เอา โอ้ย พอละ รถเพิ่นสิลาย รถเพิ่นสิลาย พอละ ป๊าด พี่น้อง มันหกอีหลีเด้ บ่ได้เข้ามาอยู่ บ่ค่อยมีเวลา ดัดแปลงแต่อยู่ในอำเภอเมือง คักว่าบาดนี้มันมือพ่อใหญ่อันนี้ ผู้ย่างถ่ายได้แต่สิตาย โอ้ย <coughs> เกือบหลุด <laughs> ขับดีค่ะพี่น้อง ขับคล่อง ใส่ขับดีแล้วเลยมัน มันมือ ขับดี แม่งมันเอา ป่าหกๆ โอ้ ป่าก็มีแต่เคียหญ้า มีแต่เคียพี่น้อง